สดคือเก่าค่ะ งั้นเหรียญจะไม่ขยับค่ะเพิ่นว่าเนาะ เสียงเบาไปไหม เสียงเบาไปไหมเอ่ย เพิ่นแนะนำมาหลายๆบ้าน เสียงเหมือนฝน ได้10 กว่านาที ดับไปเฉยเลย เครื่องร้อนจี๋เลย เป็นเพราะอะไร ไม่เคยเป็น ถ้าดูไม่ถูกลักษณะเหรียญก็จะไม่ขึ้นเด้อพี่น้อง ถึง10 นาทีหรือ 15 เคยได้ยินแต่พวกน้องๆ ขนมนางเล็กน้ำใบเตยค่ะ ไอ้นั่นยังไงเลย หมา ไอ้ขายอะไรวะกิน อยู่อำเภอนาดีเนาะค่ะเนาะ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีเด้อค่ะเด้อ ฉลวยขนมนางเล็ก ฝนจะตก ไอ้มิน ไอ้นั่นมันก็บอกว่าฝนตก อยู่อำเภอนาดีเนาะค่ะเนาะอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีเด้อค่ะเด้อฉลวยขนมนางเล็ก คลิป จนจบก็ ดูโค แต่ต้องดูโคให้เป็นให้ถูกลักษณะ เลยใช่ไหม รั่วตามเนาะพี่น้อง <laughs> กำลังเรียงอยู่ ถ้าดื้อตอนไหน ถ้าดื้อตรงไหน หนูจัดการ ระบบ AI เปิดดวงตาให้เพื่อนๆมาทักทายหน่อยจ้า ก็ต้นหักกล้วย ออกเครือ กล้วยออกเครือตั้งสองเครือสามเครือหักหมด จะพยายามจะออกมาไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ จะพยายาม อยู่อำเภอนาดีเนาะค่ะเนาะอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีเด้อค่ะเด้อฉลวยขนมนางเล็ก ทักทายกับเพื่อนๆ ถ้าดู ไม่ถูกลักษณะเหรียญก็จะไม่ขึ้นเด้อพี่น้อง ฉลวยขนมนางเล็กยังทำงานเหมือนเดิมค่ะ ยังส่งผลงานเหมือนเดิม ได้แวะไปแวะ ลองไปเสียบตัวนี้ให้หน่อย แดดใส่หลังกะสี เหมือนฝนตกแต่ไม่ใช่ ช้า เรื่องอะไรนะ ลมก็ไม่ค่อยแรง แต่เขาไม่รดน้ำ ตื่นเช้ามาเขาไม่รดน้ำ เปิดบ้านยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกัน แดดใส่สังกะสี เหมือนฝนตก แต่ไม่ใช่ ตัวเล็กไปเลยจัดการ มองนั่งมองทำไมให้ไปจัดการ แดดใส่สังกะสี เหมือนฝนตก แต่ไม่ใช่ โทรศัพท์ไปแช่ตู้เย็นร้อนๆ ก็มาถูกโทรศัพท์ จริงๆนะ เสียงไอเนี่ย แต่ไม่ใช่ เสียงเหมือนฝน วันนี้ได้รับได้หลายๆคนเลยที่โพสต์วันเนี้ย ทุกคน ใครมีความรู้อะไรดีๆก็มา แชร์ให้ฟังหน่อยนะคะ เพิ่นแนะนำมาหลายๆบ้าน ฝนจะตก ไอ้มินไอ้นั่นมันก็บอกว่าฝนตก เราจะอยู่บ้านเล็กๆไม่ได้แล้ว เราต้องขยับขยายบ้านของเราให้ใหญ่โต
เท้าอยู่ตรง
วันนี้ได้รับได้หลายๆคนเลยที่โพสต์วันเนี้ย
แม่ไปกินข้าว ไปไล่เลย
ไปไล่ให้หน่อยสิแล้วต้นหักกล้วยออกเครือ กล้วยออกเครือตั้งสองเครือสามเครือหักหมด เดี๋ยวหนูเอาใส่ไหนใส่ไลฟ์สะสมนาทีมันไม่เห็นเขาขึ้นอย่างนี้เลยไอ้ตั้งแต่ที่แม่ สุดท้ายก็เหลือแต่
ขี้ตั้งแต่น้ำไหล
บอกไม่ให้เดินไม่ให้พูด โทรศัพท์ไปแช่ตู้เย็นร้อนๆ ก็มาถูกโทรศัพท์ คลิป จนจบก็ ดูโค แต่ต้องดูโคให้เป็นให้ถูกลักษณะ ต้องมาเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะมาเปิดบ้าน เพราะว่าอะไร